พาชม AVATR สิบเอ็ด นะครับ รถอีกหนึ่งรุ่นที่จะเข้าไปทำตลาดในบ้านเรานะครับ อันนี้ก็ถือว่าหรูหรานะ เมื่อกี้เข้าไปลองนั่งแล้ว โอ้โห ประทับใจมากนะ ดูนะครับ ตรงกระจกหน้านะครับ ก็สามารถจะขึ้นข้อความต่างๆได้นะ มีกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะ รถนะครับ มีทั้งหมด สี่ รุ่นย่อยนะ ราคาระยะทางที่สามารถวิ่งได้ก็ตั้งแต่ หกร้อยสามสิบ นะครับ ไปจนถึง เจ็ดร้อยสามสิบ นะครับ ราคาเริ่มต้นที่ สามแสน นะ สามแสน หยวน ประมาณ สามแสน หยวนไปถึง สามแสนเก้าหมื่น หยวนนะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็ไปติดตัวถังนะ สี่พันแปดร้อยแปดสิบ มิลลิเมตรนะ แล้วก็กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร แล้วก็สูง หนึ่งพันหกร้อยหนึ่ง มิลลิเมตรนะครับ ฐานล้อนะครับ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตรนะ ตรงนี้ก็ถือว่าคันใหญ่อยู่เหมือนกันนะ กับอยู่ในกลุ่ม D segment เลยนะครับ ตรงนี้นะ ดูนะหรูหราทีเดียวนะครับ ดูการดีไซน์การออกแบบต่างๆนะครับ ไฟหน้านะครับ Daytime Running Light นะครับ มีกล้องให้รอบคันแต่เข้าไปบ้านเราแล้วไม่รู้จะตัดอะไรออกบ้างนะครับ มีเซ็นเซอร์ให้รอบคันด้วยนะ อันนี้เป็น Daytime นะ ไฟหน้าอยู่ตรงข้างล่างนะครับ ล้อนะครับ ตัวนี้ใช้ของ Conti นะครับ ยางขนาด สองหกห้า สี่สิบ อาร์ ยี่สิบสอง นะ แม็กสวยมากนะ ตัวนี้นะครับ อ่า แล้วก็มีเซ็นเซอร์ มีกล้องนะ แล้วก็มีตัวจอเรดาร์อะไรต่างๆด้วยนะครับ การดีไซน์การออกแบบข้างในหรูหรามากนะ ต้องบอกแบบนี้นะครับ แล้วก็มีกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะ เดี๋ยวพาไปดูนะ มีโลโก้อวตารนะครับ ล้อใหญ่มาก แล้วก็การชาร์จนะ ที่ชาร์จจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ อ้าว อ่า นะ ทัชปุ๊บนะครับ มันก็จะเปิดออกมา ก็เป็นจุดชาร์จนะ ตรงนี้ แล้วก็เวลาปิดก็กดตัวนี้แค่นี้เท่านั้นเองนะครับ มีสปอยเลอร์หลังให้ด้วยนะ สไตล์แบบแปลกๆหน่อยนะ ดีไซน์นะ มีกล้องมองหลังเป็นกล้องคู่อันนี้น่าจะเหมาะสำหรับ ไม่ใช่เหมาะ น่าจะไว้สำหรับระบบอัตโนมัติเข้ามาช่วยนะครับ มีกล้องถอยอีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มีไฟเบรกข้างล่างอีกอันหนึ่งนะ เป็น แอล อี ดี นะ ตัวนี้นะ แล้วก็ปิดลาบไปเลยนะครับ ลองเปิดฝาท้ายดูนะ เปิดปิดไฟฟ้านะครับ ภายในช่องเก็บของค่อนข้างลึกนะครับ มีพื้นที่วางสัมภาระได้เยอะทีเดียวนะ เนี่ยนี่ดึงออกได้นะครับ มีซับวูฟเฟอร์ให้อีกหนึ่งตัวนะ อยู่ตรงนี้นะครับ มี outlet อยู่อันหนึ่งนะ สิบสอง โวลต์นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะ แบบติดไฟฟ้าฝาท้ายแต่ภายในหรูมากหรูมากนะครับ นี่ การเข้ารถนะ นี่ดึงออกไปปุ๊บนะครับ ก็ดึงออกมาเป็นแบบไฟฟ้าด้วยนะ อันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันครับ อ่ะ มาดูกันก่อนนะ นี่กระจกด้านหลังนะเป็น privacy glass ด้วยนะครับ แล้วก็ประตูเป็นแบบ soft close นะครับ อ่าผมเปิดให้ดูนะครับ ประตูเปิดไฟฟ้าด้วยนะจริงๆเนี่ย แล้วก็เวลาปิดนะครับ เข้าไปนะครับ Soft close เข้าไปนะ ดูดเข้าไปนะ ประตูดูดนะครับ ฟังก์ชันเนี่ยเปิดเหมือนเปิดไฟฟ้าเลยนะครับ ก็สามารถกางออกมาได้นะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวสวิตช์จะไม่มีนะคันเปิดประตูนะครับ เบาะเป็นแบบสองบวกสองนะครับสองบวกสองนะอ่าเข้ามาลองนั่งดูนะแล้วก็กด นี่นะครับ
空调还有，下面下面哦。
ไม่ได้นะไม่ได้มีคนอยู่มันมีเซ็นเซอร์นะถ้ามีคนขวางอยู่ตรงนี้เนี่ย มันจะไม่เปิดออกนะครับ กระจกนะฮะหลังคาที่กระจกพูดผิดหลังคานะครับเป็น glass roof หมดเลยนะทั้งตอนหน้าตอนหลัง เบาะนวดเป่าลมได้นะแล้วก็สามารถที่จะปรับคอนโซลต่างๆ จากตัวนี้ได้นะครับเนี่ยนะเอาเบาะขึ้นเอาเบาะลงนะ เป็นสี่ที่นั่งนะครับนะแล้วก็มีช่องแอร์อยู่นะ กระจกมองหลังนะฮะก็มีกล้องส่องนะเป็นแบบดิจิตอลเลยนะครับก็สะท้อนขึ้นมานะจอกลางใหญ่มาก นะครับ จอกลางใหญ่มากนะมี เอส โอ เอส ระบบอะไรมีกล้องในรถด้วยนะ ก็เหมือนกับตัวฉางอันที่เราเคยไปรีวิวกันนะอันนี้ก็มีกล้องจับ detect ถ่ายรูปได้ด้วยนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะจับคำสั่งเหมือนกันไหมนะนะอันนี้ก็ต้องลองดูนะครับ แล้วก็มีที่วางของอยู่ข้างหลังนะ โอ้ นี่นะ อ่าปุ๊บตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้มีที่วางของนะครับ จะมีช่องอยู่นี้ตัวกดอยู่ตรงนี้ตรงมือ นะครับ กดก็จะขึ้นมา แล้วตรงนี้เป็น wireless charger เบาะอันนี้มันสามารถอุ่นร้อนอุ่นเย็นได้ด้วยนะ อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะ คนเยอะมากแล้วเนี่ยดูเนี่ย ตรงนั่ง นะ ตรงนั่งนี้ก็เป็นจอ นะ มีจอให้อีกล้ำล้ำจริงๆ ตรงกลางก็มีเป็นลำโพงตรงกลางอย่างเงี้ยนะก็ไฟกระพริบตามจังหวะเพลงนะครับไม่รู้ว่าโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่านะอันนี้ อ่า อ่า อันนี้ออกนะ กดสองทีอันเนี้ย ออกได้แล้วก็ผลักออกมานะครับ เป็นไฟฟ้าหรูหราทีเดียวนะกับอวตาร นะครับ ตรงนี้นะ เดี๋ยวรอดูตรงตำแหน่งคนขับแล้วกันว่ามียังไงบ้างอ่ะสองสองกันแล้วกันคนเยอะนะ ตรงพวงมาลัยนะถ้าสังเกตนะก็จะมีกล้อง จับนะครับคอยจับกับผู้ขับขี่นะหมดสติอะไรหรือเปล่านะเป็นระบบ safety อีกอันหนึ่งนะครับ ที่เขาใส่เข้ามาให้นะข้างหน้ามี wireless charger ที่วางแก้วอะไรต่างๆนะครับ ตรงนี้นะ น่าสนใจนะ เข้าไปในราคาไม่ต่ำกว่า สอง ล้านแน่นอน ผมบอกก่อนเลยนะ ไม่ต่ำกว่า สอง ล้านแน่นอนไม่ถูกนะสำหรับอวตารมันเป็นตัวพรีเมียมแบรนด์นะครับของรถเขานะครับ อันนี้ก็ฝากไว้คันหนึ่งนะ จะได้เจอกันในเมืองไทยภายในปีนี้แน่นอนนะครับ ก่อนปลายปีนี้สำหรับ AVATR สิบเอ็ด นะครับ ที่จะเอาไปจำหน่ายในบ้านเรานะครับตอนนี้ก็ฝากไว้อีกคันหนึ่งแล้วกันครับ